ครับต่อจากคลิปเมื่อวานครับเมื่อวานไปถ่ายโคกหนองนาครับพี่น้องเด้อโคกหนองนา วันนี้จะมาถ่ายสวนหลังบ้านให้พี่น้องรับชมครับสวนหลังบ้าน เฮ็ดสวนหลังบ้านสวนผสมผสานครับพี่น้องเด้อ เน้นปลูกกล้วยส่วนมากไปเน้นปลูกกล้วยครับกับผมบ่าววิทย์พิซซิ่งครับเน้นปลูกกล้วยเป็นส่วนมากครับ แต่ว่าทำสวนหลังบ้านบ่เหนื่อยครับพี่น้องบ่เหนื่อยคือโคกหนองนาเด้อพี่น้องเด้อ ผมถึงหันเมาดีทางนี้ครับ โคกหนองนาก็ให้มันอยู่เท่านั้นแหละครับพี่น้อง กินปูกินปลาไปครับ ครับสวนผสมผสานครับเนื้อที่ประมาณบ่ถึงไร่ดีครับพี่น้องเด้อ ครับหันเอามาเอาดีทางสวน สวนหลังบ้านเพราะว่าพื้นดินตรงนี้เป็นพื้นดินที่ ชุ่มฉ่ำครับ เป็นป่าละเมาะมาก่อน หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อดีตเพิ่นก็เคยปลูกกล้วยอยู่ครับ หรือว่าสมัยก่อน แถวนี้เพิ่นกะ มีโรงสีสีเข่าครับมีแกบมีอะไรมากมายมันกะมักหมมกันไว้ครับพี่น้อง เพิ่นก็เคยปลูกกล้วย ผมถึงหันเมาดีทั้งสวนผสมผสานหรือว่าสวนหลังบ้านเน้นปลูกกล้วยเป็นหลักครับ บ่อน้ำก็ขุดไว้หลายปีแล้วครับพี่น้องเด้อบ่อน้ำขุดไว้หลายปีแล้ว เริ่มปลูก <laughs> เริ่มปลูกเป็นจริงเป็นจังจักปีแล้วเพิ่นวะ เริ่มปลูกเป็นจังเป็นจริงเป็นจังจักปีแล้ว ถ้าบอกว่ากะ สามปีผ่านครับพี่น้องเด้อสวน สวนตรงนี้ครับพี่น้องสวนตรงนี้ สวนตรงนี้สามปีผ่านแล้ว กล้วยไข่ครับปลูกได้ประมาณแปดเดือนครับพี่น้องเด้อ ออกปีออกเครือแล้วครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่ามีกินทุกอย่างครับ มะละกอฮอลแลนด์ ครับเป็นต้นกระเทยครับพี่น้องเด้อ ได้หกเดือนเจ็ดเดือนผ่านครับ กระเทยจะออกลูกแบบนี้มาก่อน อันนี้กล้วยครับ <laughs> ใส่กระสอบพ่อครับพี่น้องกล้วยคาเวนดิสเด้อ กล้วยคาเวนดิสครับ ครับผม รู้สึกว่าหลายครับกล้วยคาเวนดิสด้านหลังกับแม่นครับพี่น้อง แกจะได้เก็บผลผลิตแล้ว กล้วยคาเวนดิส หลายคนว่าประมาณสิบโลเลยครับเครือนี่เด้อพี่น้อง ใกล้จะได้ตัดแล้ว เอาพาพี่น้องเดินชมสวนไปเรื่อยๆครับพี่น้องเด้อ ครับเดินชมสวนไปเรื่อยๆครับ ก็ได้ปลูกอย่างเดียวครับพี่น้องเด้อสวนผสมผสานนี่หลี เมื่อนี้รู้สึกว่าลมครับ ลมหนาวมาอีกแล้ว ขนุนกับแมนครับขนุนนี่ยังละใส่สีแดงๆครับ อันนี้คือกล้วยกล้วยหอมทอง ผสมผสานจริงๆครับสวนเองนี่บักเขียบครับพี่น้อง กล้วยหอมทอง โอ้โซนปุ่นก็ออกหลายครับ นี่คือประสบความสำเร็จแล้วครับพี่น้องเด้อเอาเป็นจริงเป็นจังกะ มาจนถึง สามปีเท่าใดครับพี่น้องเด้อ นี่คืออินทผลัมครับพี่น้องนี่คือลำไย ลำไยก็ปลูกได้สองปีผ่านครับเริ่มเข้าสามปี ครับแมนเมดครับพี่น้องเด้อห่อไปนี่ทั้งกล้วยหอมทองและควาเวนดิส มะปอกมะพร้าวปลูกเมดครับพี่น้อง อินทผลัม ครับ ตอนนี้เฉพาะห่อกล้วยไว้ก็นับบ่ไหวครับ ผักสลัมครับผักสลัมก็ปลูกโดนแล้วครับพี่น้อง ผักสลัมได้เก็บยอดลวกกินกับป่นครับซื้อมาปลูกครับเพราะมันเกิดธรรมชาติเด้อผักสลัม อันนี้มะม่วงสามฤดูครับ <laughs> มีมดแดงมาอยู่เยอะเลยครับ หรือว่าจะเป็นทางปุ่นกะ กระท้อนปุยฝ้ายครับล่มกระท้อนปุยฝ้ายครับพี่น้องเด้อ กระท้อนปุยฝ้าย อันนี้ก็ สำหรับคนที่ข้านนอนเว้นครับปี <laughs> ปลูกใต้ต้นไม้ นอนเย็นๆสบายชิวๆเอาความประสบความสำเร็จมาฝากครับบ่ต้องซีเรียสคือโคกหนองนาครับพี่น้องเด้อโคกหนองนามัน มันเป็นอากาศที่ร้อนครับตรงนี้จะเป็นอากาศเย็นครับพี่น้องอากาศเย็น ทำให้เฮาแบบว่า อยู่เย็นเป็นสุขคน <laughs> ครับเน้นครับคือผมเน้นจะบ่ปลูกพร้อมกันครับ จะก็ค่อยทยอยปลูก ใบบักกอกยังเอามาปลูกครับ ปลูกแซมกันไปเลยครับผลไม้ทั้งผลไม้กินผลไม้ผักกิน บ่ได้ปลูกอย่างเดียวครับพี่น้องเด้อ เป็นใบบักตูมกินกับลาบงัวเป็นข่าปูนตะไคร้กับมีโซนบุญครับ บักกอกบักเขียบปลูกไปหมดครับบักซีดอกซีดา ตั้งผุนเป็นอ้อยยังปลูกเลยครับอ้อย อ้อยยังล่ะ อ้อยแดงหวานบ่ <laughs> ปลูกหลายครับบ่ได้หน่อยครับเนื้อที่ประมาณ เกือบไร่ครับพี่น้องเด้อกล้วยน้ำว้าโซนนี้กะ ปลูกหลายอยู่ครับกล้วยน้ำว้าเพิ่งเอาลงเมื่อปีที่แล้วครับ ใกล้จะขวบปีแล้ว เริ่มเห็น อ่าความสาวขึ้นมาแล้วมันจะออกปีซ่ากล้วย ตระกูลหอมครับพี่น้องเด้อ กล้วยตระกูลหอม อ่ะนี่ยังหอมคาเวนดิชครับพี่น้อง หอมคาเวนดิช ไปประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ได้สิบครับสิบกว่าอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัดแล้วครับเดี๋ยวจะห่อแล้วครับพี่น้องเด้อ ครับ กะเพรากระปลูกไว้ครับหลายต้นอยู่ เพื่ออยากผัดเผ็ดเพิ่นว่า ครับห่อแบบธรรมชาติเลยครับนี่ก็ประมาณเก้า เก้าหวีครับหอมคาเวนดิช ส่วนมากจะแปดเก้าสิบครับสำหรับกล้วยคาเวนดิชในสวนผมเด้อเพราะว่า ผมจะเน้นบำรุงให้เขาโตครับให้ต้นอวบแบบนี้ครับต้นอวบแบบนี้ครับ แล้วก็จะออกลูกใหญ่ ลูกดกเองครับพี่น้องเด้อ เอาครับพายางชมไปเรื่อยๆครับพี่น้องเด้อชมไปเรื่อยๆวันนี้ เอาความสำเร็จมาฝาก ซุปเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆนี่ปลูกได้เดือนกว่าครับพี่น้องกล้วยคาเวนดิช นี่แหละผมถึงว่าข้อดีของการที่ปลูกบ่พร้อมกันครับพี่น้องเด้อ เราจะมีกล้วยออกได้กินทุกเดือน สับปนกันไปอย่างนี้มะนาวครับ มะนาวบื้อกินครับพี่น้อง หลายวะสองต้นครับสองต้นทางหลังก็เป็นผักหวานบ้าน สองต้นทางน้ำไหลลงมาครับพี่น้องเด้อสองต้น สำหรับเราจะนี่ผักมิกครับกินกับผลแซ่บๆครับพี่น้องปลูกเองเด้อซื้อมาปลูกก็ได้เกิดธรรมชาติ เอาครับพี่น้องฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งทางผลเป็น ริมรั้ว ในมีใบบักกูด ผักชะอม ซื้อมาปลูกมัดครับพี่น้อง ลงทุนหลายบ่เพิ่นวะ บ่ได้ลงทุนเท่าใดครับขายบักนาวได้ก็ซื้อใบบักกูดมาปลูกก่อนวะ ขายกล้วยได้ก็ซื้อ เบี้ยไม้มาปลูกครับ ลำไยครับพี่น้องเด้อลำไยก็เริ่มปลูกสามสี่ต้นครับ ส่วนหมอกหมอกบักม่วงนี่ได้ได้ฮ้อนลงเรื่อยครับ เพราะว่ามันรกครับพี่น้องเด้อบักม่วงนี่ปลูกนานแล้วครับ อันนี้เป็นต้นเอบิว ต้นอบิวครับพี่น้องเด้อผลไม้ไต้หวันมันมาทดสอบปลูกเรื่องเพิ่นไว้ไฟตัวได้ นี่บักนาวครับบักนาวแป้นทางนี้เป็นแป้น แป้นพิจิตรบ่ใครออกลูกครับ แป้นลำไพนี่จะออกลูก หลายครับ สองต้นก็กินบ่ไหวแล้วครับ อันนี้ เอ่อเป็นตรงกล้วยหอมทองที่ปลูกซื้อมาปลูกเงาแรกครับพี่น้องเด้อกอแรก ก็เลยเอาพันธุ์จากนี้ครับขยายพันธุ์ออกไปครับพี่น้อง หรือว่าบางท่านบางคนครับบอกว่าทำเกษตรนี่ลงทุนหลายบ่ ถ้าทำแบบผมนี่ครับ ผมว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำครับค่อยๆเฮ็ดไปครับพี่น้อง บ่ได้ซื้อเบี้ยใหม่มาพร้อมกันเด้อครับ ซื้อมาทีละเล็กทีละน้อย ซื้อมาทยอยปลูกไปครับ ปลูกไปขยายไปครับพี่น้อง มีเงินก็ซื้อมา บ่มีเงินก็บ่ซื้อครับ ปลูกเท่าที่เรามีทุนครับ ครับปลูกเท่าที่เรามีทุนครับพี่น้องเด้อปลูกเท่าที่เรามีทุนที่หาได้ค่อยต่อยอดไปเรื่อยๆ สำหรับปลูกกล้วยนี่ผมว่า แต่คนมี ต้นพันธุ์ จัก สามสี่ต้นครับเริ่มปลูกครับอีกปีหน้าไปครับเฮาก็ค่อยขยายนอขุดไปเรื่อยๆครับ กล้วยนี่เป็น เป็นอะไรที่ปลูกง่ายที่สุด ปลูกง่ายกว่า มะละกอปลูกง่ายกว่าทุกอย่างครับ ครับ พี่น้องเด้อครับคนจะทำสวนผสมผสานหรือว่า รักในการเกษตรครับก็ต้องใจรักนะครับพี่น้องก่อนจากลาฝากขอคิดดีๆครับใจต้องรัก ระบบน้ำก็ต้องมาก่อนครับพี่น้องเด้อ หาน้ำก่อน แล้วก็หาสายพันธุ์ดีๆมาลงครับ สายพันธุ์ดี ก็จะออกลูกดี ได้ผลผลิตดีครับพี่น้องกับผมบ่าววินวินซิ่งครับฝากไว้ครับฝากไว้ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมครับขอบคุณครับ